อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่ม สอง บทที่ หก เศษส่วน เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการหาผลบวกผลลบของจำนวนคละนะคะ มาดูกันในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ สี่เศษหนึ่งส่วนสาม บวกกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบห้า ก่อนที่เราจะนำมาบวกกันนะคะ เราก็ต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน จากนั้นทำตัวส่วนให้เท่ากัน และก็ดำเนินการบวกตามปกติเหมือนที่เราเคยบวกนะคะทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ สี่เศษหนึ่งส่วนสิบสามนะคะ ทำให้เป็นเศษเกิน ก็จะได้เป็นเศษ สิบสามส่วนสามค่ะ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบห้า ทำให้เป็นเศษเกิน ก็จะได้เป็นเศษ สิบหกส่วนสิบห้า นะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันเนาะ ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการทำส่วนสามให้เป็นส่วนสิบห้านะคะ หาเลขมาคูณนะคะ สามคูณอะไรให้ได้สิบห้าก็คือคูณห้า ก็จะได้เป็น สิบสาม ห้า หกสิบห้า ได้เป็นเศษหกสิบห้าส่วนสิบห้า บวกกับเศษสิบหกส่วนสิบห้า อ่ะ ทีนี้ก็เอาตัวเศษบวกกันได้เศษ แปดสิบเอ็ด ส่วนสิบห้า นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะนำแม่สามมาตัดทอนนะคะ ก็จะได้เป็นสาม ห้า สิบห้า สามอะไรใกล้เคียง อ่า สามอะไรให้ได้แปดสิบเอ็ด เนาะ เอา เอาสามอะไรใกล้เคียงแปดก่อน คือสาม สอง หก แปดลบหกเหลือสอง ดึงหนึ่งลงมาเป็นยี่สิบเอ็ด สามอะไรให้ได้ยี่สิบเอ็ด ก็คือสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ได้เป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้า ซึ่งยังเป็นเศษเกินอยู่ เราทำให้เป็นจำนวนคละ โดยการนำยี่สิบเจ็ดตั้งแล้วหารด้วยห้า ใช่ไหม ห้าอะไรใกล้เคียงยี่สิบเจ็ดมากที่สุดก็คือห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ลบยี่สิบห้า เหลือสอง ได้คำตอบคือห้าเศษสองส่วนห้านั่นเองต่อไปข้อที่สอง สามเศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ บวกกับเจ็ดเศษหนึ่งส่วนแปด ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ยี่สิบสี่คูณสามได้ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกหนึ่งได้ เจ็ดสิบสาม ได้เศษ เจ็ดสิบสามส่วนยี่สิบสี่ ต่อไป เจ็ดเศษหนึ่งส่วนแปด ทำให้เป็นเศษเกิน เจ็ด แปด ห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกหนึ่งเป็น ห้าสิบเจ็ด ได้เศษ ห้าสิบเจ็ดส่วนแปด เราจะทำส่วนแปดให้เป็นส่วนยี่สิบสี่นะคะ อันไหนที่เป็นส่วนยี่สิบสี่อยู่แล้วก็เขียนรอไว้ แปดคูณอะไรให้ได้ยี่สิบสี่ก็คือคูณสามนั่นเอง คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน อ่ะ ทีนี้เอา ห้าสิบเจ็ดคูณสามนะคะ สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง สามห้าสิบห้า บวกสองเป็นสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบสี่ ตัวเศษจับบวกกันค่ะ เจ็ดสิบสาม บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สามบวกหนึ่งได้สี่ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง หนึ่งบวกทดหนึ่งได้สอง ได้เศษสองร้อยสี่สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ อ่ะ อันนี้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ โดยเอา เอาแม่สี่ในการตัดทอน สี่หกยี่สิบสี่ อ่ะ ต่อไปเอาแม่สี่ไปตัดสองร้อยสี่สิบสี่เหมือนกันนะคะ สี่หกยี่สิบสี่ สี่หนึ่งสี่ ได้เศษหกสิบเอ็ดส่วนหก ซึ่งยังเป็นเศษเกินอยู่ทำให้เป็นจำนวนคละ โดยการนำหกสิบเอ็ดตั้งแล้วหารด้วยหกนะคะ หกอะไรใกล้เคียงหกสิบเอ็ดมากที่สุดก็คือหกสิบ หกสิบเป็นหกสิบใช่ไหม หกสิบเอ็ดลบหกสิบเหลือหนึ่ง ได้สิบเศษหนึ่งส่วนหกค่ะต่อไปข้อที่สาม สองเศษเจ็ดส่วนเก้าบวกหนึ่งเศษหกส่วนสิบแปด ทำให้เป็นเศษเกินเช่นกัน สองเศษเจ็ดส่วนเก้า สองเก้าสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้า ได้เศษยี่สิบห้าส่วนเก้า หนึ่งเศษหกส่วนแปด สิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่ ได้เศษยี่สิบสี่ส่วนสิบแปด อ่า จากนั้นเราจะทำส่วนเก้าให้เป็นส่วนสิบแปด หาเลขมาคูณนะคะ ก็คือเลขสองนั่นเอง คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน ในวงเล็บก็จะได้เป็นเศษห้าสิบส่วนสิบแปด บวกกับเศษยี่สิบสี่ส่วนสิบแปด บวกกันแล้วได้เศษเจ็ดสิบสี่ส่วนสิบแปด อันนี้เราก็ตัดทอนกันนะคะ เอาแม่สองในการตัดทอน สองเก้าสิบแปด สองอะไรใกล้เคียงเจ็ดมากที่สุดก็คือสองสามหก เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ดึงสี่ลงมาเป็นสิบสี่ สองเจ็ดสิบสี่ ได้เศษสามสิบเจ็ดส่วนเก้า ซึ่งยังเป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ โดยการนำสามสิบเจ็ดตั้งแล้วหารด้วยเก้า เก้าอะไรใกล้เคียงสามสิบเจ็ดมากที่สุดก็คือเก้าสี่สามสิบหก สามสิบเจ็ดลบสามสิบหกเหลือเศษหนึ่ง ได้สี่เศษหนึ่งส่วนเก้าค่ะ ต่อไปข้อที่ อ่า ข้อที่สี่ สามบวกสองเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด อ่า ถ้าไปเจอแบบนี้นะคะ เราก็จะบวกแบบนี้เลยง่ายๆ สองเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด เราก็แยกเป็นสองบวกกับเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด แล้วเราเอา เอาจำนวนที่เป็นจำนวนนับมารวมกัน มันก็จะได้เป็นห้าบวกกับเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด ก็จะได้คำตอบคือห้าเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วในส่วนของการบวกจำนวนคละต่อไปไปดูในเรื่องของการลบค่ะ ดูการลบต่อเลยอีกสี่ข้อนะคะ เหมือนเดิมเลยทำตัวส่วนให้เท่ากับ อ่ะ ไม่ใช่สิ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ทำตัวส่วนให้เท่ากัน แล้วก็ดำเนินการลบนะคะ หนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบ ลบกับหนึ่งเศษสามส่วนสิบทำให้เป็นเศษเกินนะคะ หนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบ ได้เป็นเศษยี่สิบแปดส่วนยี่สิบ ลบกับหนึ่งเศษสามส่วนสิบ ได้เป็นเศษสิบสามส่วนสิบ ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ โดยทำส่วนสิบให้เป็นส่วนยี่สิบหาเลขมาคูณให้ได้ยี่สิบเนาะ ก็คือเลขสอง สิบสาม สอง ยี่สิบหก ได้เศษยี่สิบหกส่วนสิบ อ่ะ ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็ลบได้แล้วนะคะ ลบกันก็ ยี่สิบแปด ลบยี่สิบหก เหลือสอง ได้เศษสองส่วนสิบ ตัดทอนได้โดยใช้แม่สอง สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ได้คำตอบคือเศษหนึ่งส่วนห้าค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ สองเศษสามส่วนเจ็ด ลบกับหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด ทำให้เป็นเศษเกินค่ะ สองเศษสามส่วนเจ็ด ได้เศษเกินคือเศษสิบเจ็ดส่วนเจ็ด หนึ่งเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด ได้เศษเกินคือ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสิบเก้า สี่สิบ เศษสี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ด ทำส่วนให้เท่ากันโดยการทำส่วนเจ็ดให้เป็นส่วนยี่สิบเอ็ดนะคะ เจ็ดอะไรให้ได้ยี่สิบเอ็ดก็คือสาม อ่ะทีนี้จับสิบเจ็ดคูณสามและสิบเจ็ดคูณสามได้ห้าสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด ลบกับเศษสี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ด ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็ลบกันได้ตามปกติ ห้าสิบเอ็ด ลบสี่สิบ ก็เหลือสิบเอ็ด ตอบเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด อ่ะต่อไปข้อที่สามค่ะ สามเศษห้าส่วนสิบสอง ลบกับสอง ซึ่งสองก็คือสองส่วนหนึ่งนั่นเอง เราก็เขียนส่วนหนึ่งลงไปเลยนะคะ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน สามเศษห้าส่วนสิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหก สามสิบหกบวกห้าได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดส่วนสิบสอง ลบกับเศษสองส่วนหนึ่ง ทำส่วนหนึ่งให้เป็นส่วนสิบสอง เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นส่วนสิบสองอยู่แล้ว เราก็เขียนรอไว้ได้เลย หนึ่งคูณอะไรให้ได้สิบสองก็คือคูณกับสิบสองนั่นเอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ส่วนสิบสอง สี่สิบเอ็ด ลบออกยี่สิบสี่ เหลือสิบเจ็ด ได้เจ็ดสิบเจ็ดส่วนสิบสอง ซึ่งเป็นเศษเกิน ทำให้เป็นจำนวนคละ โดยการนำสิบเจ็ดตั้งแล้วหารด้วยสิบสอง สิบสอง อะไรใกล้เคียงสิบเจ็ดมากที่สุดก็คือ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบเจ็ด ลบสิบสอง เหลือเศษห้า ได้หนึ่งเศษห้าส่วนสิบสองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ เจ็ดลบกับห้าเศษห้าส่วนแปด เจ็ดก็คือเจ็ดส่วนหนึ่ง เราก็เขียนเจ็ดส่วนหนึ่งไปได้เลย อ่ะทีนี้เราจะทำส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนแปด ก็คือคูณกับแปดเข้าไปทั้งเศษและส่วน อ่ะอันนี้ทำให้เป็นเศษเกิน ห้า แปด สี่สิบ สี่สิบบวกห้าได้สี่สิบห้า ได้เศษสี่สิบห้าส่วนแปด เรียงวงเล็บนะคะ เจ็ด แปด ห้าสิบหก ได้ห้าสิบหกส่วนแปด ลบกับเศษสี่สิบห้าส่วนแปด เหลืออะไรเอ่ย ห้าสิบหกลบสี่สิบห้าเหลือสิบเอ็ด ได้เศษสิบเอ็ดส่วนแปด ซึ่งเป็นเศษเกิน จะทำให้เป็นจำนวนคละโดยการนำสิบเอ็ดตั้งแล้วหารด้วยแปด แปดอะไรใกล้เคียงสิบเอ็ดมากที่สุดก็คือแปดหนึ่งแปด สิบเอ็ดลบแปดเหลือเศษสาม ได้หนึ่งเศษสามส่วนแปด เป็นคำตอบค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งสี่ ค่ะ ในการบวกลบจำนวนคละนะคะ ซึ่งเราก็จะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาไปบวกลบ หรือหนึ่งอย่างในบางกรณีเหมือนข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ยข้อหนึ่งใหญ่นะคะ เราก็จะนำจำนวนนับบวกกับจำนวนนับที่เป็นข้างหน้าจำนวนคละได้เลยนะคะ เป็นบางกรณีที่สามารถทำได้แบบนี้นะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดูแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ